ทำไมทัวร์ถึงลง ไปไหว้
ไปไหว้ตาไข่ไปไหว้ตาไข่
ไปไหว้ตาไข่
แก้บน
แก้บนเนี่ยอ่ะพูดตรงๆแก้บนแล้วเขาสำเร็จแล้วให้หนิงไปนั่งอยู่บนภาพความสำเร็จนั้นแล้วบันทึกภาพนั้นเอาไว้
อ่า เออ
อะไรยังไงคุณมดดำเข้ามาคอมเมนต์อะไร
อ่าคุณมดดำก็นี่คอมเมนต์นี่ค่ะหนิงสติมึงจุดทำ
นี่
อะไรเอาเงินไปทำบุญอย่างอื่นเอาเงินไปทำบุญให้เขาดีกว่าไหมสตินะสติอ่
อืม อ่า
เออ
า
อันไหนคือดราม่า
ดราม่าก็คือก็ไปติดแฮชแท็กแล้วก็ทัวร์ลงว่าเหมือนกับว่าเพี้ยนอะแทนที่จะเอาเงินตรงนี้ไปทำบุญให้คนดีกว่าแต่เอาไปจุดประทัดแล้วก็ไปสร้างสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ดีให้กับบรรยากาศของโลกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
เพียงคอมเมนต์ของคุณมดดำ
ก็เขาเป็นผู้มีอิทธิพลไงถ้าเขาพูดว่าอะไรดีมันดีจริงๆ
เพราะเพียงแค่นั้นทัวร์ก็เลยมาลงคุณหนิง
ใช
แต่คุณหนิงไม่โกรธ
่ ก็โทรไปบอกแค่ว่าอีมดทำอะไรของมึงเนี่ยทัวร์ลงอยู่แล้วโอ๊ยกูเปล่ากูไม่ได้ทำอะไรเลยกูแค่นี้ก็มึงไปอ่านก่อนสิที่เปล่าไม่ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ก็คือจะแค่เนี่ยแล้วเราก็เข้าใจเขา
เออเอางี้ก็แล้วกันนี่นะฮะปล่อยให้หนิงก็พูดเยอะแยะโดยที่หนิงไม่รู้หรอกว่าเขาก็พูดถึงหนิงมาอ้าวไปดูเลยครับว่ามดดำพูดถึงหนิงยังไงเราเอากล้องไปถ่ายมาแล้วก็ถ่ายมาครับนี่อ้าวเดิน
ค่ะ
สวัสดีคุณวิทยวัฒน์นะสวัสดีแพทณปภา
สวัสดีครับ
สวัสดีรายการตีสิบครับถ้าสมมุติจะพูดแล้วน่าจะเป็นเพื่อนที่รักแล้วก็เกลียดที่สุด
อืม
จริง ย้อนกลับไปยายหนิงปณิตาจริงๆแล้วเนี่ย สนิทกันเป็นรู้จักกันมาก่อนแต่สนิทกันก็ตอนช่วงนางมีวีรกรรมเยอะๆเนี่ยแหละช่วงตามผัว
อืม
เอาจริงๆตอนนั้นคือแบบยายหนิงเหมือนคนบ้า แล้วที่สำคัญคุยโทรศัพท์ทีมันไม่ยอมให้วางถึงตีห้า
อืม
อือ
ตีห้าจนหลังๆมาทำบล็อกเบอร์มาบอกหนิงฉันไม่ไหวแล้วเธอเพราะฉันไปตามผู้ชายกับหล่อนไม่ไหวแล้วในที่สุดหล่อนไปใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดสงบสติอารมณ์จะได้ไม่ฟุ้งซ่านจะได้ไม่ต้องตามผู้ชาย
อืม
ปรากฏอีกวันนึงไม่อยากจะเชื่อว่าคำพูดประชดของเราอะทำให้นางอะไปใส่ชุดขาวอยู่ในวัดแล้วก็ระงับสติอารมณ์
อืม
ถามว่าประทับใจอะไรหนิงอะหรอ ต้องบอกว่า บางครั้งเราก็รู้สึกว่าดวงไม่ดี ดวงแบบว่าไม่ดีอะไรเงี้ยเพื่อนคนนี้มันจะมาให้กำลังใจหรอกครับแต่สิ่งหนึ่ง ถ้าสมมติดวงเราไม่ดีหรือเพื่อนคนไหนดวงไม่ดียายหนิงปณิตาจะไปใส่ชุดขาว แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมแทนเพราะว่าตัวเราเองเป็นคนที่สมาธิสั้น
อุ้ยจำได้ด้วยเหรอ
เขาก็จะเป็นคนที่ไปปฏิบัติตามตามวัดตามวาตามสถานปฏิบัติธรรมแล้วเขาก็จะบอกเฮ้ยแกสะเดาะเคราะห์ให้แกแล้วนะหมดทุกข์หมดโศกนะอะไรอย่างเงี้ยจนถึงทุกวันเนี้ย เวลามีปัญหาสิ่งหนึ่งหนิงก็จะแบบว่าเหมือนกับแค่คำเดียวที่เราจะพูดกันฮะเวลาที่เราเจออะไรกันมาก็ไหวนะ เราจะรู้กันว่าเออไหว ไหวว่ะ หนักว่ะแค่นั้นอะ มันเป็นสิ่งที่เราสื่อสารกันมาสิบยี่สิบปี อยากจะบอกว่าดีใจที่เห็นเพื่อน หนึ่งไม่บ้าเหมือนเมื่อก่อน ไม่สติแตกเหมือนเมื่อก่อน
กำลังจะซึ้งเลย
เป็นหนิงปณิตาคนเดิมเวลาที่ทุกข์สุดเศร้าสุดหรืออะไรสุดขอบคุณที่ยังมีเธออยู่นะเยหนิง
น่ารักจังเลย
โอ้วันนี้พูดดีอ่ะ
เออเนาะ
คุณคุณคือจริงๆแล้ว
เริ่มเริ่มต้นมานี่ไงเริ่มต้นเหมือนจะแรงแต่ว่าไปไปมาๆดูสิฮะ
นี่คือเขาไง คือเขาเป็นคนดีพูดเลยคือถ้าไม่ดีนะคุณอายี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะหนิงรู้จักกับเขายี่สิบห้ายี่สิบหกปีแล้วมั้ง
จริงๆ อืม
ครึ่งชีวิตหนิงอ่ะหนิงถ้าถ้าไม่ดีจริงหนิงไม่อยู่กับเขาจนถึงทุกวันนี้แต่เขาเป็นคนจริงใจ
อ่า
อืม
อืมอืม
เขาเป็นคนจริงใจ
ใช่จริงใจ
ปากร้ายแต่ใจดี
ใช่
โอ้ดีนะไม่เคยเห็นหวานขนาดนี้เหมือนกัน
อืม โอ้เป็นอย่าง
ใช่ป่ะหวานมากหวาน
พี่หนิง
อ๋อ
มากจริง
หวานมาก
อ๋ออ๋อนี่นี่หวานมากแล้วเหรอเนี่ย
หวานหวานเนี่ยแหละอารมณ์หวานหวานของเขา
หวานมาก
สำหรับเขาแล้ว
ใช่ค่ะ
มีอีกหนึ่งประเด็นที่พี่หนิงเนี่ยซื้อทองรับขวัญน้องวีจิ
เออ
วีจิค่ะ
ใช่ไหม ซึ่งอ้าวมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยินดี
ค่ะ
ทำไมถึงมีดราม่า
โอ้ไอ้ประเด็นอย่างเงี้ยบางทีเราเราก็ไม่ค่อย get นะขนาดเราอยู่ตรงนี้เรายังไม่ get เลยเขาก็คงคิดว่าแบบอ่ะเราอาจจะไปเกาะกระแสพี่หนุ่มสอนราม
กลายเป็นว่าเราไปเกาะกระแส
อ่าแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพี่หนุ่มสอนรามก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สนิทกันมานานแล้วแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ลากกันไปปฏิบัติธรรมด้วยกันตั้งสู่นานมากๆแล้วเพียงแต่ด้วยวันเวลาที่พอเราเรามีครอบครัวเรามีลูกชีวิตมันก็จะเปลี่ยนไปก็จะไม่ค่อยได้เจอพี่หนุ่มก็จะมีแต่โทรศัพท์พูดคุยกันแล้วเชื่อไหมว่าทำรายการเป็นพิธีกรก็หลายรายการพี่หนุ่มไปหลายรายการก็ไม่เคยเจอกัน
เออ
อืม
จะสวนทางกันตลอดวันที่พี่หนุ่มมารายการที่เราทำพิธีกรก็สวนทางกับวันที่เราไม่มาจนกระทั่งวันนั้นน่ะ พี่หนุ่ม มาสัมภาษณ์ในรายการเราเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่หนุ่มทองยังไม่ได้ให้หลานเลยซื้อเก็บไว้อยู่ในเซฟ แล้วทองอ่ะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะส่งผ่านใครไปอ่ะเราอยากจะมอบให้เขากับมือเราแล้วจริงๆหนิงไม่ได้มีการถ่ายลงโซเชียลอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยถ้าวันนั้นหนิงเป็นคนถ่ายลงโซเชียลเองแล้วจะบอกว่าหนิงไปเกาะกระแสพี่หนุ่มอ่ะโอเคหนิงยอมรับนะ
อืม
อืม
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือวันนั้นพี่หนุ่มเป็นคนถ่ายรูปจากกล้องพี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มก็ลงโซเชียลพี่หนุ่มเองซึ่งหนิงไม่ได้เป็นคนลง
อืม
อืม
แต่ทัวร์ก็มาลงหนิงเบาๆว่าแบบหาว่าเออหาว่าหนิงไปเกาะกระแสพี่หนุ่มซึ่งมันไม่ใช่
เบาๆเออ
นี่ไงพี่หนุ่มลงของพี่หนุ่มเองเลย
ใช่พี่หนุ่ม
อืม
กับ
ลงของพี่หนุ่มเอง
อันนี้เลยขอบขอบพระคุณมากสำหรับคุณคุณน้าหนิงเนี่ยสำหรับทองรับขวัญหลานฝากสวัสดีมา
มา
หม่าม้
ม่าจี
ม่า
า
นน้องแนน เอ่อด้วยนะครับด้วยความเคารพรักเสมอดูสิ
ใช่เพราะว่าหม่าม้าเองก็ชอบทำกับข้าวให้พี่หนุ่มทานพี่หนุ่มเองสมัยก่อนก็จะฝากอาหารอร่อยๆมาให้หม่าม้าตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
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 ก็ยังงงว่าเป็น
ก็เป็นประเด็นได้
เป็นเป็นดราม่าไปได้ยังไง
คือ
เกิดมาหนิงมีแฮชแท็กอันนึงว่าอะไรนะเกิดมาเป็นหนิงทำอะไรก็ผิด
เออ
อืม
เออเกิดมาเป็นหนิงทำอะไรก็ผิดแฮชแท็ก
ทั้งนั้นที่ก็ไม่ได้ลง
ใช
เออ
แล้วเราก็รู้จักกันก็ไม่แปลกที่เราจะให้ทองหลาน
่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ดราม่า
ก็ดราม่า
เดี๋ยวนี้คุณอาทำอะไรก็เป็นดราม่า
ใช
อืม
เห่มือนถ้ามันไม่ถูกไม่ใช่ไม่ถูกต้องนะบางทีไม่ถูกใจ
อืม
ก็เป็นดราม่า
ใช่
อะไรก็ไม่รู้ความที่เป็นโซเชียลมีเดียนะฮะแล้วคนที่อยู่ในแสงเนี่ยแบบเนี้ย
อืม
ค่ะ
ฮะแบบหนิงนะฮะจะลำบากมาก ขนาดว่าทำงานหนักจนนอนโรงพยาบาลเพราะการทำงาน ก็เป็นดราม่า
อ่าใช่ค่ะคุณอา
อะไรเล่าให้ฟังหน่อยว่าอะไร
ตอนนั้นหนิงทำละครเรื่องที่เพิ่งจบไปโอ้ทำงานหนักมากๆจริงคือถ้าใน part ของคนทำงานหนักคนถ้าไม่ได้รู้ว่าไม่ได้เป็นแบบเบื้องหลังอย่างทำงานอยู่ในวงการเขาจะคิดว่าหนิงแต่งตัวสวยๆ ไปวันๆทำงานไม่เป็นอะไรเงี้ยแต่จริงๆหนิงเป็นคนทำงานหนักมากแล้วหนิงดูแลงานเองทุกส่วนตั้งแต่บทหน้ากองอาหารเอาเป็นว่าทุกส่วนในกองถ่ายหนิงหนิงทำหมดตัดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยหนิงจะเข้าไปมีส่วนร่วมทั้งหมด
สวยๆไปวันๆอืม เหรอทำตัดต่อด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วมันคงงานมันคงโหลดมากแล้วเรานอนไม่พอแล้วมันคงเครียดเราต้องยอมรับว่าทำงานเราก็เครียดแล้วมันก็คือเหมือนล้มตึงไปเลยค่ะคุณอา
อืม
ก็เข้าโรงพยาบาลไปประมาณเป็นเดือนน่ะคุณอา
อืมการ
แล้วก็ตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยมันเหมือนอาการมันคือ ร่างกายข้างหนึ่งมันไม่มีแรงไปเลย
โอ้ย
ปัสสาวะเองไม่ได้อุจจาระเองไม่ได้
ฮะ
โอ้ย
ก็ต้องใส่สวนเลยอย่างเงี้ย คนก็บอกว่าเนี่ยหนิงอ่ะอาจจะไปดราม่าแบบ เพื่อโปรโมทละครอย่างเงี้ยอยู่
อ้าว
<laughs> อ้ยา
แล้วในขณะที่อยู่โรงพยาบาลถ้าวันไหนไหวอ่ะแล้วงานมันต้องทำอยู่หนิงบางวันหนิงก็เอางานมาทำแล้วรูปพวกเนี้ยอันจริงๆนะไม่ใช่รูปหนิงเป็นคนลงนะจะเป็นรูปเพื่อนเวลามาเยี่ยมแล้วถ่าย
เออดูสิ เออ
แล้วก็ไปลง
เออ
อย่างเงี้ย
ก็ดราม่า
ก็ดราม่า
อ่ะแต่อันนี้เราถ้าสมมติถ้าถามแพทนะคุณอาพี่หนิงก็แอบเข้าใจเพราะบางคนเขาก็มีการ
เออ
สร้างภาพเพื่อโปรโมทใดๆแล้วสุดท้ายค่อยมาเฉลยมันก็มี
อ่า
อ๋อ
แต่อันนี้มันไม่ใช่ไง
เพราะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาจับผิดกันง่ายมาก
อืม
เอ่อเขารู้กันแทบจะทุกเรื่องอยู่แล้ว
ใช
ห่นิงไปนอนโรงพยาบาลเป็นเดือน
ใช
ใครเขาจะมาเ
่
หนิงเป็นเดือนจริงๆค่ะคุณอาแต่ว่าก็รักษากันไปเดือนทุกวันนี้หนิงก็ยังกายภาพอยู่นะคะ
นาะ อ๋อเหรอ
อืม
ใช่ค่ะแต่ก็ชินแล้วนะคะคุณอา
ไม่ ชินแล้วเหรอ
ชิน
พี่หนิงแอบแบบเข้าใจและสงสารด้วยเพราะอย่างล่าสุดเนี่ย
อือฮะ
ช่วงโควิด
เออ
เราจะเจออยู่แล้วเหล่านักแสดงหรือว่าดาราหลายๆท่าน
ค่ะ
อืม
รีวิวอาหาร
<laughs>
พี่หนิงไปช่วยเขารีวิวอาหารแท้ๆกลับเจอดราม่า
หาว่าอวดรวย
อืม
คนอื่นเขาไม่มีอันจะกินแล้วแต่ว่าทำไมคุณยังอวดรวยอย่างนี้อยู่อาหารเต็มโต๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม อ๋อ
นี่น่าจะรูปนี้
อันนี้ อ๋อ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 
อันเนี้ย เขาอาจจะมองว่าโอเคอาหารเซตเนี่ยอาจจะเป็นโอเคอูนิปลาดิบอาหารดีๆอาหารแพงๆ
แพงเขามองว่า มีคอมเมนต์หนึ่งเหมือนประมาณว่าโอ๊ยใครจะซื้อตามได้ค่ะคุณหนิงรีวิวอาหารแพงๆ
อ๋
อ่าอย่างเงี้ยแ
อืม
อ
ต่จริงๆหนิงรีวิวหนิงช่วยทุกร้านนะคะคุณอาหนิ่งรีวิวทุกร้านแม้กระทั่งกะปิน้ำปลาหนิงก็ทำให้หมดทุกคน
ใช
ไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์แต่อย่างกรณีเนี้ยเป็นร้านพี่ชาย
เนี่ยคนอื่นจะไม่มีกินแต่คุณอวดรวยเนอะ
ร้านพี่ชายอะไรเงี้ย
โอ้โอเค
อันนี้แซะน่ะ
เออใช่หนิงเชื่อว่าดาราหลายๆคนน่ารักนะคะในช่วงโควิดอะอย่างแพทเองหนิงก็เห็นตอนเนี้ยโควิดเองอะหลายๆร้านเนี่ยที่เขาไม่มีหน้าร้านแล้วเขาก็ต้องมาทำตลาดโซเชียลตลาดออนไลน์กันแล้วเขาไม่มีช่องทางที่เขาจะโปรโมทของเขา
อืม
อืม
เขาเป็นแฟนคลับเราเราก็ถือว่าเราเป็นช่องทางหนึ่งในการที่ช่วยโปรโมทให้ร้านเขา มีคนรู้จักหน้า ไอ จี อย่างเงี้ย
เป็นการช่วยแต่ก็ยังไม่วายดราม่า
แล้วเรื่องต่อไปนี้จะมีคนไม่ชอบไหม
อืม
กรณีที่เป็นลูกกตัญญูก็คือเอ่อวันเกิดของคุณแม่ที่ผ่านมาเห็นบอกว่าเขียนเช็คเปล่าเลยเซ็นชื่อเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้คุณแม่กรอกตัวเลขเองนี่
ก็พอไม่รู้จะให้อะไรเขาแล้วอะค่ะคุณอาให้อะไรเขาเขาก็บ่นนะแล้วให้อะไรเขาเขาก็ไม่ใช้
ขนาดเขาเรียกประเคนให้แล้ว ม้าก็ยังไม่เอา แล้วหนิงคิดยังไงถึงจะเขียนเช็คเปล่าๆแล้วให้ม้าไปกรอกเอง
ใช่ เขาอาจจะมีความสุขเพราะตอนเนี้ยเขาเวลาเขามีเงินเขาชอบทำบุญเขาก็จะได้ทำบุญเยอะๆไงแล้วเขาจะมีความสุขเราอะคิดอย่างนั้นว่าเอาไปเลยแล้วอยากจะไปทำบุญก็ไปอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนก็จะได้ไปอะไรอย่าง
อืม
อ๋
เงี้ยเพราะหม่าม้าเป็นคนชอบ
อืม
อ
ทำบุญมากทุกวันนี้ก็ยังไม่ก่อ
น่ารักจังเลย
ใช่
น่ารัก
เป็นแม่ที่แบบเฮ้ยเราอยากเป็นอย่างเขา
พี่หนิงเป็นอยู่
<chuckles>
จริงเหรอ
พี่หนิงเป็นอยู่อย่างเช่นล่าสุดอะไรดนใจหรืออะไรทำทำคลิปที่
อืม ลิซ่าใช่ป่ะคะ
ใช่ ลิซ่าที่
เออ
cover แบบไม่ใช่แค่เต้นนะคือ cover หมดเลย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยน้องอ่ะเดินมาบอกว่าน้องอ่ะอยากมีเพลงเป็นของตัวเองอยากร้องเพลงละอยากมีเพลงเป็นของตัวเองเราก็เลย
<chuckles>
อืม
บอกว่าไม่ได้หรอกเขาก็บอกไม่ได้เขาจะเอาเพลงให้ได้นี่บอกงั้นเอางี้อ่ะไปเต้นไปเต้นเพลงพี่ลิซ่าให้ดูก่อน
อืม
แล้วพอเต้นเสร็จเขาบอกว่าเขาอยากถ่ายแบบทำทำแบบถ่ายอ่ะถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนิงก็ไปบอกน้องฉัตรว่าน้องฉัตรช่วยแต่งหน้าทำผมให้น้องนิลินหน่อย
โอ้โฮ
อืม
เออ
แล้วก็ไปสั่งตัดชุดขึ้นมาก็กะถ่ายวิดีโอเล่นๆน่ะเราก็มี
อืม
production งานของเราอยู่แล้วใช่ไหม
อาเรามีทีมกล้องทีมตัดต่ออะไรอ่ยู่แล้วอาจบ
กะถ่าย ใช อยู่ที่การตัดต่อน้องที่ตัดต่อเก่งแล้วน้องฉัตรเก่งในการที่แบบว่าแต่งลุคเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อะฮะ
อ่า
เออแล้วตรงนี้ก็กลับกลายเป็นโอ้โฮก็ viral พอสมควรนะครับก็มีคนพูดถึงพอสมควร
ใช่ ค่ะ ก็ให้เขาได้ลองลองแล้วจะได้รู้ว่าเราตัวเองชอบจริงๆหรือเปล่าแต่มันก็เป็นเรื่องนึงที่ทำให้เราต้องฝึกตัวเราเองเหมือนกันนะฝึกความใจเย็นเพิ่มมากขึ้นกับลูกเราเลยนะ
อืม ใช่
อืม
ที่สุดค่ะ
ที่สุดตอนนี้หนิงเองหนิงก็พอพอเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวหนิงเริ่มกลับไปพบจิตแพทย์เด็กแล้วอะ
เป็นเรื่องที่ดีค่ะการพบจิตแพทย์เป็นสิ่งที่ดี
ใช่
แล้วโดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันที่หลายๆคนนี่เป็น
ใช่
ไปหาหมอได้เลยครับเลี้ยงลูกแล้วเครียด
ใช่ ค่ะ
นะเครียดกับสามีเครียด
ใช่ค่ะ
อันนั้นเลิกเครียดแล้วค่ะคุณอา
เลิก
จริงหรือเปล่า
อยากทำอะไรเชิญเลยค่ะ
<laughs>
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
จริงคุณอาอันนั้นเลิกแล้วแค่อย่าให้จับได้ก็แล้ว
นี
อ่ะ
กันเนอ่ะ
ตรงนี้บอกเลยท่านผู้ชมตะกี้เดินเข้ามาบอกว่าหนิงบอกโอ้ยอ้วนหรือเปล่านั่นเนี่ยเนี่ยเหรอ
ค่ะ
อืม
อ้วน
คุณอาหนิงอ้วนขึ้นสี่โลแล้วนะ
กี่กิโลแล้วตอนนี้
ตอนนี้สี่สิบเจ็ดจะเข้าสู่สี่สิบแปดแล้วค่ะแต่จริงๆ
ตอนนี้คนห้าสิบทุบตัวเองตายแล้วนะ
<laughs>
ไม่สวยหนูก็ต้องหาหมอนะก็ต้องพึ่งแพทย์ด้วยนะคะ
เพราะอะไรถึงห่วงเรื่องไม่สวยเนี่ยพูดถึงสามีเนี่ยจริงหรือเปล่าบอกว่าเป็นเพราะกลัวสามีไปมีเมียน้อย
อ่ะ
โอ๊
เออ
ยตายแล้ว
ขอตอบ
<chuckles>
ขอความจริงค่ะคุณหนิง
ไม่จริงหรือว่ามีส่วนวะหรือจริงๆมันอยู่ในจิตใต้สำนึก
<laughs> หรือว่ามีส่วนนะ
คืออย่างนี้มันมันสองส่วนสองส่วนอย่างนี้ต้องต้องขอแก้ตัวจะยอมรับว่าจริงไหมมันมีส่วนอันหนึ่งตรงที่ว่าเขาอ่ะเป็นคนผู้ชายปากอุ้ยขอโทษ
เออ เอออ้าวโอ้
เป็นคนพูดตรงเป็นคนพูดตรง
โอ๊ย เป็นคนผู้ชายพูดตรง
<laughs> เหรอ
คือบางทีเวลาเราอยู่บ้านอ่ะเราชอบใส่กางเกงขาสั้นอย่างเงี้ยเดินขึ้นบันไดก่อนหน้าเขาเขาก็จะแบบอุ้ยขาใหญ่ตูดใหญ่ ว่าเราอย่างเงี้ยแต่คือเขาก็ เป็นของเขาอะเราไม่ได้คิดอะไรแต่ตัวเราเองอะเราต้องบอกว่าเราเป็นคนแบบนี้แต่ไหนแต่ไรแล้วอะตั้งแต่เด็กๆแล้วยิ่งตอนเนี้ยต้องดูแลแบบว่าลูกๆที่แบบในสังกัดลูกๆในช่องที่เราดูแลกันอยู่
<chuckles> อืม
เราต้องดูแลเรื่องแบบความสวยความงามเราทำงานกองละครเนอะคุณอาแล้วถ้าเราปล่อยให้ตัวเราเองไม่ไม่ไม่เจ๋งอะเราไปพูดกับคนอื่นเขาไม่ได้ไงคุณอา
อ
แล้วที่สำคัญสามีเรามันก็จะเห็นของสวยๆงามๆไปตลอดเพราะวันที่มันชอบเรา
ืม <chuckles> เออ
ใช่ป่ะวันที่เขาชอบเราเนี่ยคือตอนนี้เรายังเป็นดอกไม้สดๆไงคุณอาแ
อ
เอื
ต่
ืม
อ
ถ้าวันนี้เป็นดอกไม้ค่อยๆเหี่ยวค่อยๆอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่สดชื่นแต่ไอ้คัน
เออ
อืม
ว่าจะกลัวว่าเขามีมีมีสองมีสามเชิญแค่นั้นเองเราปงละ
เออ
เออ
แต่แล้วถ้าเราทำได้
อย่าให้รู้เท่านั้นเอง
อย่าให้รู้เท่านั้น
ดูคุณอาดูความเสียสิ
<laughs>
อันนี้ก็โปรโมทชุดว่ายน้ำให้เพื่อน
อ่ะ
ถ่ายโปรโมทให้เพื่อนตื่นมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งกลัวคนในกองถ่ายเห็นรีบไปแอบถ่ายก่อน
นี่เนี่ยเหรออ้วน
อ้วนคุณอาเนี่ย
อืม
โอ้โห
คุณอาดูดูตรงร่องสิบเอ็ดเมื่อก่อนหนิงร่องสิบเอ็ดขึ้นตอนนี้เห็นไหมเริ่มพุยพุยแล้วเห็นไหมอ่า
<laughs>
อ่า
อุ้ยสวยอ่ะ
สวย
สวยพี่หนิงผิวดี
เดี๋ยวพี่ให้อีกพันหนึ่งแพทพูดอีก
<laughs> เหรอ
ไม่ต้องให้ก็ได้คือคือแพทกำลังจะบอกว่า คืออย่าลืมว่าเราสองคนมีลูกแล้ว
อืม
ใช่
แล้วเราเราพี่หนิงคือสี่สิบแล้วอะ
ใช่
แล้วเราได้ขนาดเนี้ย
แต่จะบอกเลยนะเรื่องของจมูกเรื่องของตาทุกอย่างแอปพลิเคชันช่วยได้หมดแต่ชีวิตจริงอ่ะ
มันคือที่สุด
ต้องให้คนที่เจอเราอ่ะ
เออ
ไม่คิดว่าเราแต่งแอปนะ
ใช่
เออ
แล้วสำคัญที่สุดของผู้หญิงเลยนะคือผิว
ผิว
ถ้าผิวไม่สวยไม่เด้งไม่ฉ่ำนะ ศัลยกรรมที่ไหนก็ทำไม่ได้พูดเลย
ใช่ค่ะ
พูดมาถึงขนาดนี้นะฮะหนิงปณิตาเป็นคนที่ดูแลตัวเองแบบเชี่ยมาก ดูแลผิวยังไงเนี่ยถ้าผิวแบบสุดยอดมาก
ดูแลผิวยังไงต้องบอกว่าดูแลเยอะมากแต่สิ่งหนึ่งเลยที่หนิงจะบอกทุกคนเลยนะว่าคุณจะมีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอะไรก็ตามบนโต๊ะสิ่งที่ขาดไม่ได้คือเซวาอินซัมเอเซนต์ก็คือน้ำตบโสมของคุณวุ้นเส้น
อ่า
เซวา
ไหนส
อ่าตัวนี้ขวดแดงในตำนานซึ่งต้องบอกว่าขวดแดงในตำนานขวดนี้เนี่ยนะมันเป็นอะไรที่ที่สุดแล้วอ่ะคุณอาซึ่งหนิงเองหนิงออกกองเวลาตากแดดร้อนๆระหว่างวันหนิงก็จะใช้นะคะหนิงเองจะทำอย่างเงี้ยนวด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 แล้วก็ตบตบระหว่างวันเลยนะคะคุณ
ิ อืม
เออ
อาแล้วเวลาหนิงออกกองเนี่ยหนิงจะไม่ค่อยแบบดูแลตัวเองหนิงก็จะเอาเนี่ยมาตบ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 
อ๋อ
ให้ผิวเรารู้สึกว่ามันผ่อนคลายมันจะเย็นอ่ะเอาโปรโมชั่นมาฝากด้วยนะค
อ่ะ
ค่ะ
ะเอาโปรโมชั่นมาฝากด้วยวันนี้บอกเลยรีบรีบจัดเพราะโปรโมชั่นนี้นะดีที่สุดตั้งแต่เคยจัดมานะคะเฉพาะรายการตีสิบเดย์เท่านั้นนะคะวันนี้จัดมาให้เต็มๆเซวาอินซัมเอเซนต์หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะยังมีโฟมเซวานะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตรราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าและอีกอันหนึ่งเลยเซวาเอ็ดไวท์เซรั่มนะคะแปดมิลลิลิตรหกซองมูลค่าห้าร้อยเก้าสิบซึ่งทั้งหมดนะคะ
อืม
สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรับไปเลยทั้งหมด
ขอดูทั้งเซตเลยค่ะ
อืม
อ่ะมาทั้งเซตเลยนะ
ขอดูเลยนี่ฮะ
ค่ะ
คะ อ้อแล้วฝากอีกอันหนึ่งตัวนี้ตอนนี้ใครไปเซเว่นอีเลฟเว่น
ค่ะ
อ่าฮะ
ขวดเล็กขายในเซเว่นอีเลฟเว่นเรียบร้อยแล้ว
แบบนี้เลย
อ๋อจริงเหรอมีแล้วเหรอ
ใช่น่ารักมากคุณอาหยิบจับง่ายมากในเซเว่นใครอยากทดลองใช้ได้เลย
สำหรับคนที่อยากลอง
ใช่ เซตนี้ทั้งเซตสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท เซวาไทยแลนด์ นะคะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ แอท เซวาไทยแลนด์ ค่ะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ให้ได้เลยนะคะ และถ้าอยากดูข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เข้า Google เลยค่ะ และกดคำว่าเซวานะคะ S E W A เท่านั้นนะคะ จะขึ้นมาพลึบเลยค่ะ ทั้งคนที่ใช้จริงทั้งข้อมูลดีๆต่างๆ เพียบมากมายเลยนะคะ แล้วคุณผู้ชมจะมั่นใจเลยค่ะว่าเซวาจะช่วยคุณได้ค่ะ
อืม
ทั้งหมดเซตนี้ได้อะไรอีกทีนึงค่ะพี่หนิง
อ่าทั้งหมดเซตนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะเซวาอินซัมเอเซนต์นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็มีโฟมล้างหน้าเซวาและมีอันนี้เลยนะคะ Age White Serum ตัวนี้นะคะ แปดมิลลิลิตร อีก หก ซองทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ
ถูกมากมาก
อ่า
ดี
ถูก
วันนี้
เลยคุณอารับเลยคุณ
มากๆครับ
ขออนุญาตมอบให้คุณอา
อารับมอบเลย
มา
ด้วยแพ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ทด้วยค่ะ
ค่ะ
ับขอบคุณมากครับและนี่คือเซวาขวดแดงในตำนานครับและคุณหนิงปณิตา
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับและช่วงนี้ไปพบกับล้วงเรื่องเล่าครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ